สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดอุจุไก่ มื้อนี้เฮาก็ตำเครื่องแล้ว ผมตำเครื่องแล้วเนาะครับ นั่นนี่ นี่ผมตำเครื่องแกงมาแล้ว ผมสิเทใส่กระทะเลย ตำเครื่องแกงแล้ว ก็มีต้นหอม เอ้ย ก็มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนี่แหละครับ กับรากผักชี คั่วก่อนให้มันหอม คั่วให้มันหอมก่อน <coughs> ชุด กินออกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเลย หอม แล้วก็เอาไก่ใส่ครับ โอ้ย เติมน้ำไปหน่อยก่อน เติมน้ำน้อยหนึ่งครับ เติมน้ำน้อยหนึ่ง โอเค เติมน้ำน้อยหนึ่ง เฮาก็เริ่มปรุงแล้วนะครับ ปรุงก็มีเครื่องปรุงก็มีรสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะเอาเลย รสดี กะเอาเลย รสดี ใส่ลงไป ชูรสครับ ใส่ลงไป แล้วก็มีน้ำตาลครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลตัดรสหวานจักหน่อย ตามเลยครับ แล้วก็เกลือ เกลือ เกลือ เกลือที่ใส่น้ำมันเนาะ เกลือหน่อยหนึ่งครับ ครับ ซอสหอย ซอสหอยนิดนึง ปึ๊บ แล้วก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อยก่อนครับ กลิ่นหอมออกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ปึ๊บ แล้วก็ปิดฝา รอเดือด พอสุกได้ที่แล้วเนาะครับพี่น้อง บัดนี้เราก็ซิมเบิ่งกันว่าแซ่บบ่แซ่บ บ่แซ่บมันก็เติม เติมลงไป เติมอะไรที่มันขาด ซิมมันก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งครับ ปลาอีกนิดนึง ใส่ลงไปเลย พอ แล้วก็คน คนให้เข้ากัน หรือเรียกง่ายๆว่าโคเล่นะครับ <laughs> โคเล่ให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเบิ่งอีกเทื่อนึง แซ่บเลยครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแล้วเราก็เติมผักลงไปเลย ใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน โอ้ กลิ่นหอมหมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง พอใส่ผักลงไปแล้วหอมห่วยเลยบัดทีนี้ เราก็ตักใส่จานครับผม ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณครับผมที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ